ในที่สุดก็ได้มาแล้วค่ะ แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ จากพิมรี่พายค่ะ นี่นะคะเขาบอกว่าได้มาแล้วต้องนำมาแช่น้ำนะคะ 1-2 วันค่ะ จะได้ไม่เค็มค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปรับประทานเราก็ต้องนำไปลวกในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 20-30 วินาทีค่ะทุกคน นี่พี่ฝ้ายนะคะก็หาข้อมูลค่ะ ว่าควรจะลวกกี่วินาทีดี ก็ได้ข้อสรุปมานะคะ ว่าควรจะลวก 30 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปแช่ในน้ำแข็งค่ะ เพื่อที่แมงกะพรุนของเรานะคะ มันจะได้กรอบค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะกรอบหรือเปล่า นี่ค่ะเราก็นำมาจัดเรียงบนจานนะคะ ให้สวยงามค่ะทุกคน ผักพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมค่ะ นี่มีน้ำปลาร้าด้วย
โอเคนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ และนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เด็ดมากทำเองนะคะ แซ่บ <sighs> รอมานานค่ะ สั่งมาตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ เพิ่งได้วันนี้ค่ะ เดือนกันยา <laughs> เอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กดีอะทุกคน เอาชิ้นกลางๆแล้วกันเพราะว่า หรือจะเอาชิ้นใหญ่ดีนะ นี่ดูดิใหญ่มาก เอาชิ้นไหนดีอะลองชิ้นเล็กก่อนละกันเพราะว่ากลัว ทุกคนจิ้มลงไปอย่างนี้นะ เห็นเขากินกันเยอะเหลือเกิน กินอย่างนี้ละค่ะ กรอบ อร่อย อร่อยมากเอวา
เป็นไงคะ
จะบอกว่าเมื่อกี้เค็มมาก เพราะว่ามันแช่ไม่กี่ชั่วโมง
แม่ตะเกียบ ฮะอ๋อเราไม่ได้ใช้ตะเกียบลืมไป
นี่คนนี้เขามารอ
รออะไรคะ รอกินอะไร
กิน
นี่เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมด้วยนะ
<laughs>
อันนี้
เขาดูในตอตอมาไง
น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดธรรมดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ พี่ฟ้าอยากได้เป็นน้ำปลาร้าป่ะ หรือว่าอะไรนี่
นี่ วาซาบิค่ะ
ฮะเขากินวาซาบิเหรอ
ก็เคยกินซาซิมิกันไหมคะ ผสมวาซาบิไป
นี่เขาเป็นตัวจริง รีวิวตัวจริง
ใช่ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปเยอะๆเลย นี่มันจะซื้อแน่นอน
ซื้อแน่นอน
<laughs> ขนาดนี้แล้ว นะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเค็ม
เค็มนี่เพราะว่ามันทิ้งไว้แป๊บเดียว
ทิ้งไว้แป๊บเดียวมันต้องทิ้งไว้1 คืนนะคะทุกคนต้องแช่ไว้1
ใช่
คืนแต่อันนี้เราก็จะ
อันนี้ 2 คืน เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เลยใช่ไหม มันใหญ่มากเลยนะอ่ะว่าลองกินก่อน อร่อยไหมลูก
กรุบไหม
กินไม่ได้กินเข้าไปกินเข้าไปอ่ะกัดหัวตรงนี้กัดหัวกัด
กรอบไหมอะ
กรอบ
อยากฟังเสียงพี่ฝ้ายกินอะมา
เราจะเริ่มแล้วนะคะ
อืม
โรยอย่างนี้นะคะ
โห เสียงดังมาก อร่อยไหม
อร่อย
โอ้เราพลาดอะเราไปกินที่เค็มอะ พี่ฝันมาเร็ว
ไหนจ๊ะเด็ดกินเนี่ย
อันนี้เค็มไหมไม่เค็มนะ
ไม่เค็มไม่เค็ม
ก็2 วันอะแช่ไว้2 วันอะ
อร่อยเลยอ่ะ
จริงเหรอ เหลือให้พี่ครึ่งนึง <laughs> พี่อยากกินที่มันไม่เค็มอะ เออ พี่ฝันลอง อร่อยไหม อร่อยไหม
ไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมอ่ะ เด็ด
อร่อยถ้าไม่เค็มมาอร่อย
เนี่ยแล้วบางคนชอบกินแมงกะพรุนนี่คือแบบอร่อยมาก
อร่อยนะกรุบกรุบ
กรอบด้วยมันกรอบมากเลย
ผักมาผักมาเป็นไง
เค็มไหม ไม่เค็มเออ ขอลองชิม
ขอกินก่อนนี้อร่อย
เชื่อไหมเรารอกันเป็นเดือนนะ
แต่มันอร่อยเร็วเร็วเร็วอ้าปากอ้าปากกรอบมากเลย
มันกรอบนะ
โอ้
โห เสียงแบบน่ากินมากอ่ะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงดูทำหน้า เอ๊ะมีใครจะชิมอีกคะชิมเลยค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เอาจริงเหรอเก่งอ่ะ อร่อยมากทุกคน
อร่อยอ่ะ
นี่ยังเหลืออีก2 หัวจ้า
น้ำจิ้มแซ่บด้วย
อันนี้ไม่มีปลาร้าอันนี้มีปลาเอ้ยมีวาซาบิไม่ได้ใส่ปลาร้านะ
ไม่ค่ะ
อันนั้นวาซาบิ
ยายเป็นไงอร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยกรอบดีนะ นี่เดี๋ยวพี่บีจะลองนะพี่บีจริงๆเป็นคนชอบกินแมงกะพรุนมาก แต่หนูไม่ต้องจิ้มเผ็ดๆก็ได้ลูก
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่ถ้าอันนี้วาซาบิอันนี้นะอันนี้นี่
ก็นั่นน่ะไอ้เลยนะ
เขาชอบ
อันนี้สไตล์อเมริกันผสม
เฮ้ยกรอบดังเลยอ่ะ
อร่อยไหม
กรอบเนาะ
อร่อยมากสมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยเป็นเดือน
กรอบมาก
กรอบเลยนะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองผสมน้ำยำลำซำ
ของพิมลี่
เพื่อนพิมลี่
ของเพื่อนรัก
เพื่อนรัก ผสมเข้าไปนะคะ
ใช่ ให้สมกับการรอคอยนะทุกคน
ไม่ต้องปรุงเขาบอกว่าถ้าเราชอบเผ็ดก็แค่ปรุงพริก
แต่ว่าน้ำปลาร้าเขายายบอกว่าอร่อยใช่ไหม
แล้วค่ะนัว
หวานใช่ไหม
เติมแค่พริกกับน้ำมะนาว
อร่อยสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวชอบแซ่บ
ใช่ชอบแซ่บ นี่นะคะ
เจอแล้วสั่งให้หน่อยนะ
ยาย
ได้ได้
เสร็จปุ๊บนะคะ
อะไรนะยาย
สั่งให้ยายหน่อย
ยายชอบไหม
สั่งให้ยายหน่อยยายชอบเดี๋ยวจะพาไปบุกโรงงานเลยเนี่ย
คือรสชาติเขาอะดีแต่เขาส่งช้าแค่นั้น
ออเดอร์เยอะออเดอร์เยอะ
<laughs> มีคนหัวเราะเลย
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะส่งไม่ทัน
ลูกค้าเยอะ
นี่ค่ะจุ่มลงไปค่ะจุ่มจุ่มจุ่มแบบนี้นะ
มาจุ่มมาจิ้มมาจิ้มจุ่มจุ่ม
นี่นะคะตักสดค่ะ
มันเค็มไหมอันนี้มันน่าจะเค็มนิดนึงเพราะเราแช่แค่แป๊บเดียว
ใช่นี่นะคะ
สดน้ำปลาร้า
อร่อยไหม
มันแบบว่า
ฟินเลย
ฟินเลย น้ำเด็ด
เด็ดสลัตี
เด็ดมาก